ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
เชิญค่ะคุณสายชน
ค่ะสวัสดีค่ะคุณป้าแคนดี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีวิทยากรสหพันธรัฐไทยที่รักทุกท่าน แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่หน้าซีบอกทีมงานแอดมินนะคะ และแล้วไอ้ตาเหล่ประยุทธ์จันทร์โอชาหลังจากที่เครียดจนขอบตาดำปี เพราะมันไปไม่เป็นจึงเอาตัวรอดด้วยการต่อพรกฉุกเฉิน เย็ดเข้จริงๆไอ้ลูกหมาประยุทธ์จันทร์โอชา เอาให้สุดก็ปิดประเทศเลยค่ะไอ้หน้าหี เมื่อวานก็ออกมาเพ้อเจ้อนะคะ คนดีคนเก่งคนกล้าต้องเคารพกฎหมาย ไอ้ประยุทธ์มึงยังอยู่บ้านหลวงเลยค่ะ นี่มึงไม่ต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าเช่า ทั้งๆที่รายได้ต่อเดือนเป็นสิบสิบล้านนะคะ รายได้ของหัวหน้าโจร500ตรวจสอบก็ไม่ได้ ทั้งรัฐบาลโจร500กกแก๊งนี้เลยค่ะมิน่าละประเทศถึงเจ๊งราบคาบ รับทราบโดยทั่วกันนะคะ แม้แต่พรรคฝ่ายค้านบางพรรคในยุคมืดมืดกลียุคนี้ก็ยังเหี้ยแบบเนียนๆคือไอ้เสรีเตมียเวทนะคะ มาบ่นว่าโดนโกงเลือกตั้งที่ลำปาง ทั้งๆที่รู้อยู่เต็มอกว่าเลือกตั้งกับโจรจะเป็นยังไงนะคะ ยังมีหน้ามาให้คนชี้เบาะแสเรื่องโกงการเลือกตั้ง ใครช่วยก็โง่แล้วค่ะ เผลอๆคนที่ช่วยแจ้งเบาะแสนั่นแหละจะโดนทหารอุ้มไป ไอ้เหี้ยเสรีนี่ยิ่งแก่ยิ่งโง่นะคะมึง ต่อให้เลือกตั้งทั่วประเทศ ตราบใดที่ยังเป็นรัฐบาลโจรตู่ฮั่นของพ่อหอยนะคะ แกก็ยังจะโดนโกงค่ะไอ้เสรี นี่มึงจะหน้าหีแข่งกับไอ้ลูกหมาตาเหล่ประยุทธ์หรือไงคะ ก็ขอผ่อนคลายจากนักการเมืองส้นตีนหน่อยนะคะ ถ้ามีใครว่าดิฉันพูดหยาบก็กรุณาผ่านไปนะคะ เพราะพวกมันเป็นแค่ฝุ่นใต้ตีน คงต้องใช้ภาษาที่ไม่เกินกว่านี้ค่ะ เอาง่ายๆนะคะ ดิฉันเกลียดพวกผู้ดี ดิฉันชอบคนเท่ากันค่ะ คลิปที่แล้วก็มีคนถามเยอะนะคะว่าหม่อมใหม่สวยเก่งเป็นใครขนาดขึ้นรูปหรายังจะถาม ดิฉันก็เพลียใจมากนะคะ อยากจะให้มาถามใกล้ๆค่ะ จะได้แจกของแถมนะคะ เรื่องราวของหม่อมใหม่ๆของเสี่ยเนี่ยมีมาเรื่อยๆ เพราะเสี่ยจะชอบและรักผู้หญิงทุกคน จริงๆแล้วเสี่ยเป็นคนมีอารมณ์สุนทรีและสุภาพมาก ถึงแม้ว่าความเป็นจริงแล้วเสี่ยจะเป็นคนที่โหดเหี้ยมอำมหิตนะคะ แต่สำหรับสตรีสาวสวย เสี่ยจะเป็นเหมือนแมวสีสวาทและแน่นอนค่ะ เสี่ยจะเปเอาใจสาวสวยด้วยเงินทองลาภยศนะคะ บางนางนวลก็จะได้แม้กระทั่งเครื่องบิน เพราะเสี่ยรวยมากใจดี ก็แล้วแต่ว่าจะออดอ้อนเอาอะไรนะคะ เสี่ยชอบดาราและนางงามมาก แต่ส่วนมากแล้วจะเป็นแบบพาร์ทไทม์ดาราทึนทึกที่ไม่ยอมแต่งงานนั่นแหละค่ะตัวดีเลยทำไมน้องไม่แต่งงานก็คงจะแบบว่ากลัวนะคะ เพราะบางคนก็ อุตส่าห์แต่งงานแต่ชีวิตพังพินาศถ้าอยากแต่งงานและไม่โดนเลงก็ต้องทำงานให้เสี่ยด้วย ช่วยกันทำมาหากิน ธุรกิจเสี่ยยิ่งใหญ่มาก เสี่ยดีอยู่อย่างหนึ่งคือเสี่ยจะไม่ทอดทิ้งใคร รักเสี่ยแล้วรวยมาก เสี่ยชอบคนสวยๆขยันขยัน งานเสี่ยมีเยอะแยะงานหลักๆก็คืออวยเสี่ยและสนับสนุนตระกูลของเสี่ยให้ดำรงคงอยู่เพราะฉะนั้นเสี่ยจึงต้องใช้สาวสวยจำนวนมากซึ่งสมัยไอ้บอดบิดาจะใช้ชั้นเชิงมากกว่าจะใช้บุคคลที่มีความสามารถสูงถ้าเป็นดาราก็จะต้องเป็นนางเอกที่ประชาชนหลงไหลคลั่งไคล้จริงๆจึงใช้ไม่กี่คนนะคะและนางงามนักร้องเนี่ยก็จะต้องเป็นแบบระดับประเทศเท่านั้นระดับแม่เหล็กคือไอ้บอดมันแผนสูงงานดีจริงๆจึงได้ผลดีกว่าและเข้มขลังแนบเนียนกว่าและถึงไอ้บอดจะเลวระยำขนาดไหนคนจึงไม่ค่อยรู้ถึงจะรู้ก็ยังจะรักเพราะไอ้บอดมันไม่พร่ำเพรื่อแต่เสี่ยเรานี่เอาหมดนะคะดาราจอแก้วจอเงินนางร้ายนางรองตัวประกอบเอาหมดขอให้สวยแล้วค่อยมาคัดกรองความขยันฉลาดและเก่งเสี่ยจะดูแลไปอีกนานมาที่นักร้องนะคะเสี่ยจะเอาที่หน้าตาก่อนเหมือนเดิมค่ะซุ้มเสียงจะเหมือนควายฉี่หรือว่าแมวฉี่นี่ไม่เป็นไรนะคะเสี่ยจะให้นักแต่งเพลงส้นตีนส้นตีนแต่ฝีมือดีมาช่วยการปั้นของเสี่ยนี่ล้ำลึกมากเสี่ยชอบคนเก่งไม่ว่าหญิงหรือชายจึงมีนักร้องหลายค่ายที่ช่วยกิจการไปได้ดีนะคะใครเก่งช่วยกิจการได้มากก็จะอยู่ยงดังนานค่ะ นี่คือมาตรฐานเกี่ยวกับนักร้องไม่ว่าหญิงหรือชายต้องหน้าตาดีเสียงไม่ดีไม่เป็นไรมีนักแต่งเพลงส้นตีนมีผู้จัดการส่วนตัวส้นตีนทีมงานส้นตีนแต่ขายของเก่งไปโลดค่ะมาที่นางงามนะคะนอกจากสวยแล้วต้องใจถึงบางคนที่ได้มงไม่ต้องสวยมากก็จะมีคนเอาไปเจียระไนตัดเติมเสริมแต่งคนที่สวยจริงๆแต่ใจไม่ถึงก็จะ ตกรอบไปนะคะคนใจถึงและเก่งจะไม่หลุดวงจรธุรกิจมงค่ะต่อยอดได้เยอะข้อสำคัญคือต้องช่วยกันทำงานที่มอบหมายนั่นคือธุรกิจของครอบครัวตระกูลมหิดลอันลือลั่นนะคะมีนางงามหลายเวทีที่ผ่านการคัดค่ะไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆไปจนถึงวงการนางแบบทุกประเภทนะคะนางแบบเกรด A เกรด B ไปจนถึงเกรด X ยันพริตตี้คนไหนที่ช่วยกิจการนะคะเสี่ยจะรับหมดค่ะคือกิจการมันใหญ่เลยต้องใช้คนเยอะอันนี้บางทีเสี่ยต้องใช้บริการของผู้ชายนะคะดาราชายบางคนสังเกตที่มันบ้าเจ้านั่นแหละค่ะดังนานดังทนสังเกตง่ายๆดาราชายบางคนนะคะเวลาให้สัมภาษณ์แบบว่าจะตาลอยโลกส่วนตัวสูงปรี๊ดจนบางคนพูดจาแทบไม่รู้เรื่องนะคะบางทีก็กลายเป็นแบบแบดบอยไปเลยจากพระเอกหลุดโลกซ้ำก็มีเจดีหรือดีเจนะคะอันนี้ก็สำคัญดีเจบางคนก็โคตรจะรวยแม้ตระกูลจะไม่มีที่มาที่ไป แต่ถ้าทำงานดีจะรวยและไม่ต้องตรวจสอบ ไม่จำกัดจริงๆค่ะไร้ขอบเขต บางทีเรื่อยไปจนถึงเน็ตไอดอลก็เอานะคะ แต่เน็ตไอดอลนี่อายุการใช้งานจะเร็วมาก เพราะพวกนี้จะไม่ค่อยฉลาด ชอบโชว์จนโป๊ะแตก แต่ยังไงยังไงก็ยังขยายกิจการได้ระดับหนึ่ง ไม่เลวยังไงก็ win-win ค่ะ แต่เสี่ยนะคะวิน เน็ตไอดอลจะมาเร็วไปเร็ว เสี่ยใช้คนคุ้มทุกระดับประทับใจ เน็ตไอดอลฉลาดจะอยู่ได้นานนิดนึง ตามลำดับโป๊ะมากรั่วมากก็แย่หน่อย ตามเวรตามกรรมนะคะ อย่างกรณีคนชื่อแมงกระชอนเนี่ย ถือว่าเป็นเน็ตไอดอลโป๊ะแตกมาก มาเหนือเมฆแต่พอได้ปลูกต้นสตอกับไอ้ตือ คือแบบเก็บอาการไม่อยู่ เขาคือเน็ตไอดอลกระจอกกระจอกค่ะ เพราะฉะนั้นความต่างของเสี่ยกับไอ้บอดจึงห่างกันมาก ไอ้บอดอยู่นาน แต่เสี่ยเน่าเร็ว ก็เสี่ยจะมีการแบ่งเกรดด้วยนะคะ เก่งขยันใจถึงจะได้เป็นหม่อมได้อยู่ใกล้ชิด เรียกว่าเป็นนางสนม ซึ่งก็เยอะเป็นโหลโหล แต่หม่อมที่เสี่ยโปรดปรานจริงๆ จะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไป ทุ่มเทไปเรื่อยๆ ประเคนยศแบบขึ้นเอาขึ้นเอา เป็นหม่อมที่ขึ้นหม้อ แต่กระนั้นหม่อมที่ขึ้นหม้อก็จะต้องไปแข่งขันอีก สุดท้ายจะเหลือกี่หม่อมที่รอด หม่อมที่อึดถึกทนและเก่งเท่านั้นจึงจะได้อยู่ข้างๆเสี่ย แต่ว่าจะได้อยู่นานไหม โปรดจำหม่อมศรีรัตน์กับหม่อมก้อยไว้ให้ดีนะคะ แต่หม่อมที่นอนมาตอนนี้คือหม่อมแห่งวังปารุสค่ะ ไม่ใช่หม่อมที่อยู่ฮาเร็มนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ประชาชนคนไทยทุกท่านมาร่วมเปลี่ยนแปลงระบอบนะคะ เจ้าคือปลิงที่ดูดเลือดประชาชนค่ะ อนาคตอยู่ในมือท่าน ท่านกำหนดได้นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆวิทยากรที่เคารพ ช่องสหพันธรัฐไทยอีสานตอนล่าง รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ